เอานิ้วลงฉบับคนไม่ฟังแม่ วันนี้เราก็จะมาดูกันนะคะ ว่าคุณฟังแม่หรือคุณไม่ฟังแม่ ขั้นตอนแรกนะคะ ก็ยกนิ้วมาห้านิ้วเลย เราไปเลือกกันเลย หนึ่ง ถ้าแม่สั่งให้คุณไปอาบน้ำแล้วคุณไม่ไปอาบ ข้อนี้นะฉันเป็นบ่อยมาก คือแม่บอกให้ไปอาบน้ำแล้วฉันก็ยังเล่นเกมอยู่ โอเคไปต่อข้อที่สอง ข้อที่สอง เมื่อแม่ใช้คุณให้หยิบของแค่ชิ้นเดียวแล้วคุณก็ไม่ไป ก็คืออันนี้คือแม่บอกว่าไปหยิบแหนบให้แม่หน่อย แม่ ก็คือแม่จะถอนหัว เอ้ยจะถอนงอกใช่ไหม เออฉันก็ชอบไม่หยิบแบบฉันจะเล่นเกมเธอก็ไปหยิบเองสิแค่นี้เอง เออ ก็คือฉันไม่ฟังแม่ มีใครเป็นบ้าง คือแม่หยิบให้ทุกอย่างก็แม้กระทั่งหยิบน้ำหยิบของหยิบอาหารหยิบให้เราทุกอย่าง แต่แค่ของชิ้นเดียวก็ไม่หยิบให้แม่ เออ แกเป็นปะฉันเป็น สาม เมื่อคุณทำให้แม่โกรธแล้วคุณก็ชอบไปโทษแม่ว่า แม่เป็นอะไรไม่รู้แล้วพ่อก็ชอบมาถามคุณว่าแม่เป็นอะไร คุณก็ตอบพ่อไปว่า แม่เป็นอะไรไม่รู้ แม่เป็นอะไรไม่รู้ หนูไม่ได้ทำอย่างงู้นอย่างนี้ เออข้อนี้จะเป็นบ่อยนะแก แบบโทษแม่แบบทำผิดแม่เองแล้วเราก็ไปโทษแบบโทษแม่ว่าแม่เป็นอะไรไม่รู้เราไม่ได้ทำอะไรเลย เออ โอเคไปกันต่อข้อสุดท้าย ห้า ถ้าคุณเล่นเกมอย่างเดียวแล้วคุณไม่สนใจสิ่งที่แม่พูด อย่างเช่น แม่พูดกับเราว่า วันนี้ตอนเย็นกินข้าวไข่ดาวนะ แล้วเราก็ไม่ฟังแบบเล่นเกมอย่างเดียวไม่ได้ฟังแม่คือหูลอยไปไหนแล้วก็ไม่รู้ เออ แล้วตอนเย็นก็ถามแม่ว่า แม่ตอนเย็นกินอะไร ก็คือ สมองเบลอไปแล้ว เออ มีใครเป็นบ้าง โอเคนะ ก็จะประมาณนี้นะจ๊ะ ไหนมีใครเป็นข้อไหนกันบ้าง ไอ้ตกอีกแล้ว